ไหนใครไปงาน TGS ปี สองพันยี่สิบสี่ บ้างนะครับ งานที่ผ่านมาเนี่ยไหนใครได้เสียตังค์อะไรกันบ้างนะครับผมและใครได้ไปบูธไหนกันบ้างนะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมนะครับ tFirstep นะครับผม วันนี้เนี่ยก็มาพูดเรื่อง TGS เนี่ยแหละฮะว่ามีใครได้ไปบูธไหนบ้าง มีใครได้ไปวันไหนบ้าง ได้ไปจัดของกับบูธไหนบ้าง ได้ไปเล่นเกมอะไรบ้างนะ มีเกมหลายค่ายนะที่ได้ไปเปิดตัวในงาน TGS นะครับ แล้วก็มีบางเกมที่มีแอบเปิดตัวมาให้เล่น demo นะครับ ก็ผมก็ได้ไปวันเสาร์ตอนประมาณหกโมงเย็นไปถึงนู่นเนาะช่วงเย็นเลยนะครับ คนจะงงไปทำอะไรกันตอนวันหกโมงเย็น <laughs> ก็ไปเดินเล่นๆ ไปเดินบูธว่ามีเกมอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกอ่าค่ายโฮโยเนาะเกนชินอะไรพวกนี้เต็มเลย แล้วก็มีค่ายอ่า Ubisoft เออเยอะมาก มี gaming gear ที่ขายด้วยนะครับ ก็ gaming gear ก็ไม่ได้เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมซะส่วนใหญ่เนาะแต่ผมที่ผมไปจุดประสงค์ไปอยู่บูธเดียวเลยนะที่ไปเนี่ย หลายๆคนก็จะงงว่าสิ่งที่ผมสนใจมากๆเลยนะบูธหนึ่งที่เดินไปนะ ไปอย่างเดียวเลยวันเนี้ยจุดประสงค์เดียวเลยก็คือบูธเซกานะโซนิกแล้วพี่ที่เล่นอ่ะเปล่าครับ มันจะอยู่หลบนิดนิดนึงอยู่หลบซ้ายๆหน่อย ถ้าแบบอยู่หน้าบูธนะนะ อยู่ฝั่งซ้ายก็จะเห็นนะเป็นโจรสลัดนะครับ คุณคุณไหม
ทุกคนถ้านี่งูนี่มันจะอมขายได้ยังไง
แหมใครเคยเล่นมั่งนะ ก็เป็นเกมอ่ะ Like a Dragon นะ Pirate Yakuza in Hawaii นะครับผม ก็ผมชอบเกมนี้มาก แล้วก็ไปเล่น demo จริงๆผมว่าจะอัดคลิปตอนเล่นนี่แหละ แต่มุมที่ผมได้มันเป็นมุมข้างใน อยู่ข้างในเลย ซึ่งมันติดกับอีกเกมหนึ่ง ซึ่งมันเลยอัดยากเนาะ จะให้ผมเพื่อนผมอัดก็อัดยากอยู่ ตอนแรกให้อัดวิดีโอด้านนอกก็ไม่รู้อัดได้หรือเปล่านะ น่าจะอัดได้แต่อยู่ข้างในเลยไม่ได้อัดนะ ก็ใครได้ไปเล่นตัว demo มาบ้างนะ รู้สึกกันยังไงบ้างนะ พิมพ์กันได้นะ แล้วก็เล่นเสร็จก็ได้อันนี้มา เนี่ย ถ้าใครไปเล่นบูธยากุซ่านะ ได้ไปเล่นภาคนี้นะ ก็จะได้อันนี้มา อันนี้เขาแจก นี่ประมาณนี้แล้วกัน ข้างนึงก็จะเป็นยาดมตก อีกเกมหนึ่งเกมอะไรไม่รู้นะครับผมไม่ได้ตามแต่เห็นมันมาติดมาด้วยนะครับ ถ้าใครไปเล่นไปเล่นยากุซ่าเนาะก็จะได้อันนี้มา เขาแจกมา แล้วก็มีอ่าเดินตรงออกไปเนี่ย ถ้าใครเล่นนะเดินตรงออกไปซ้ายมือเนี่ยเขาจะมี shop ขายอยู่นะ ของยากุซ่า แล้วก็มีเกมอื่นอีก มีของคอลเลกชันเยอะมากนะ ก็มีทั้งอ่าเข็มกลัด มีแก้วน้ำ มีอ่าเป็นแฟ้มก็มีอ๋อมีเสื้อด้วย มีเสื้อ เสื้อของยากุซ่ามีนะ แต่ราคามันก็ใช้ได้อยู่ สิ่งที่ผมจัดมาก็มีแฟ้มนะครับ นี่แฟ้มเท่นะครับ มาจิมะมีสองอันนะ มีอีกด้านหนึ่ง มันไม่ใช่อันเดียวกันนะ มันเป็นสองอันอยู่ในนั้น เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย unbox ให้ดูเลย เฮ้ยมีด้านหน้าด้วยเขียน a dragon นะ Pirate Pirate in Hawaii นะเขาเอาคำว่ายากุซ่าออกก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะน่าจะเรื่องของคำด้วยแหละ เอ๊นะครับไหนใครได้โดนจับจองอะไรกันมาบ้างแล้วก็อันนึงผมจัดมาเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเอ่อราคาสูงนิดนึงนะสำหรับตัวผมนะก็เป็นอะคริลิกนะไม่ใช่อะคริลิกเรียกว่าอะไรอะผมจำไม่ได้แล้วอะจริงๆมันมีแก้วน้ำด้วยมีเข็มกลัดมีที่เข็มหมุดติดเสื้อแต่ ตอนนั้นผมไป ช้าไปหน่อยแก้วน้ำมันหมดแล้ว นะแล้วผมก็ไปแค่วันเดียววันเสาร์วันอาทิตย์ผมก็ไม่ได้ไปแล้ว จะหล่นขอจับแป๊บนึงนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวผมขอต่อแล้วกันเนาะว้าว เทจ้า นี่มีเขียนด้วยโลโก้ Pirates in Hawaii นะ นี่เดี๋ยวไม่เห็น ก็ ในกล้องมันแสงมันสะท้อนเนาะก็ ถ้าปิดมันก็มืด ขออภัยด้วยแล้วกันนี่สุดท้ายสุดนะครับนี่เป็นภาพวอลเปเปอร์ ในเรือโจรสลัดมันสะท้อนปะอ่าเป็นด่านใหม่ map ใหม่ในเกม ทำขึ้นหลังเนี่ยผมต่อเลยแล้วกันฐานมีนี่ด้วยผมเพิ่งสังเกต ฐานมีแบบ อ่าโลโก้ Street Dog สไตล์ใหม่ นี่ เพิ่งเห็นนะเนี่ยเมื่อกี้กำลังจะก้มไปต่อ ผมขออนุญาตต่อก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับต่อเสร็จแล้วไม่ได้ยากนะครับผมก็ได้ประมาณนี้ นี่ เท่นะ ใครเป็นแฟนตัวยงนี่ต้องต้องจัดแน่นอนนะครับจริงๆผมจะซื้อเยอะด้วยนะทั้งเข็มกลัดอะไรมารีวิวแต่งบผมไม่ถึงจริงๆได้เท่านี้นะเท่ แต่ไม่รู้จะไว้ตรงไหนดี <laughs> เท่เท่เป็นแฟนตัวยงก็คนที่ชอบเล่นเกมนี้อยู่แล้วก็ ชื่นใจและแถมได้ถุงผ้าด้วยนะครับ นี่ผ้าซิกาชอบชอบชอบแต่ไม่รู้ได้ใส่แฟนเปล่าไม่น่าได้ใส่เก็บไว้อันนี้ก็ตั้งไว้นะจะตั้งไว้ตรงโต๊ะคอมผมก็ประมาณนี้แล้วกัน รีวิวสองอย่างเอ้ยสาม ถุงผ้าด้วยก็ ไหนใครที่ได้ไปเล่น demo อ่า จะไม่เรียกว่ายากูซ่าแล้วจะเล่นเป็น Like a Dragon แล้วกันภาคใหม่ ไหนใครไปเล่นบ้างก็รู้สึกยังไงครับ gameplay ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วใครได้ ซื้ออะไรมา ได้เหมาอะไรมาก็มาแชร์กันได้นะครับ จริงๆก็อยากจะซื้อ อ่ากระติกน้ำด้วยนะมันเป็นของภาคแปด Infinite Wealth แล้วก็ที่เหลือจะเป็นของภาคใหม่ ส่วนในงานก็ผมเดินแค่นั้นเดียว จริงๆบูธเซกามันมีเกมอื่นอีกเนาะมีของโซนิกแล้วก็ไม่แน่ใจว่า มีของเกมอะไรนะ ใครไหนใครได้ไปเล่นบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับในบูธเซกาเนาะ จริงๆมันเยอะมากนะครับเพราะว่าคนแน่นมากนะขนาดแบบผมเล่นเสร็จถึงนู่นประมาณหกโมงแล้วได้เล่นกว่าจะได้เล่นก็ต้องไปต่อคิวนะ Like a Dragon เนี่ยภาคใหม่เนี่ยผมนึกว่าคิวจะน้อยมากๆนะ ผมไปต่อก็ไปต่อแถวอยู่เหมือนเดิมนะครับ gameplay สนุกเหมือนเดิมเลย มีสไตล์ใหม่ซีดด็อกถ้าใครได้ดู trailer แล้วก็ของ demo อ๋อแล้วก็ลืมบอกตัวเกมเนี่ยภาคนี้ออกกุมภาปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า ใน trailer นะ ใน trailer ใน YouTube อ่ะมันเลื่อนมาเป็นจาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบเอ็ด แต่ในภาพเมื่อกี้มัน ยี่สิบแปด นะครับ ก็เลื่อนมาอาทิตย์หนึ่งเร็วขึ้น ก็ไว้เจอกัน นะครับ ไม่พลาดแน่นอนสำหรับ Like a Dragon Pirate Hawaii นะครับผมไว้เจอกันนะครับผมกุมภาปีหน้าไม่พลาดแน่นอนผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดไลค์กด กดติดตามด้วยแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป ถ้าชอบจัดก็อย่าลืมกดเก้าอี้นะครับ กดเก้าอี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปรีวิว Like a Dragon นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เนี่ยสำหรับรีวิวเท่านี้นะครับผมก็ประมาณนี้ ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันนะครับผม See you ครับผม
Reliving our touch, can't let it go. It keeps on pulling me back. In my head.